โอเค กว่าจะมาได้ หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ ก็อย่างที่ผมเคยพูดไปเนาะว่าเป็นเที่ยวแรกที่จอดชุมแสงนะฮะ แต่วันนี้รู้สึกว่าเสียเวลามาเยอะมากเลยนะฮะ ส่วนขบวนอีกขบวนหนึ่งเนี่ยเป็นรถด่วนพิเศษ เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายก็คือขบวนหนึ่งศูนย์ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ซึ่งตอนนี้รถก็มาแล้วนะครับ วันนี้ดูแปลกมากเลยสำหรับ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ด เสียเวลามานะฮะ ความที่ว่าเสียเวลาล่าช้ามาเนี่ยมันมีเกิดขึ้นอยู่แล้วกับรถไฟไทยนะฮะ แต่ผมไม่ถือโกรธหรอกนะครับ เพราะว่าทุกขบวนต้องเจอ ต่อให้จะตามเวลาทุกสถานีเนี่ยมันก็คงเป็นไปได้ยากใช่ไหมล่ะ อ่า ถ้ามีรางคู่เสร็จครบเนี่ย รถมันอาจสวนกันก็ได้ โอเค มาแล้วฮะ หนึ่งศูนย์เจ็ด การมาเจอกันเที่ยวแรกของวันกับเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะฮะ หนึ่งศูนย์เจ็ด ยังไม่เป็นเที่ยวขึ้นเที่ยวสุดท้ายฮะ วันนี้ทางขบวนโดย จี อี เอ หมายเลขอะไรฮะ โอเค หนึ่งศูนย์ ก็กำลังมานะครับ รถไม่เสียเวลานะฮะ ตามเวลาอยู่ แต่ หนึ่งศูนย์เจ็ด นี่แหละ โอเค จี เอ หมายเลขอะไรฮะ อ่า เข้าล้างสองมาไปที่เรียบร้อย หนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย เที่ยวแรกของวันที่จอดชุมแสง มาเจอกับเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสง สี่ห้าสี่ศูนย์ จี เอ อ่า โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารมีกำหนดส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
ลงมาถึงตีสองกว่านะครับโห
นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเลยครับ ครับรถจอดเทียบในชานชาลาที่สองและรถเที่ยวขึ้น
ลงมาถึงตีสองกว่านะฮะ อุ้ย แปลกจังเลย
วันที่หนึ่งศูนย์เจ็ด
เอ่อ
แล้วส่งผู้แทนจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปกับสถานีเด่นชัย
หนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะ กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
มีตัวจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
อ่า ผู้โดยสารลงมาห้าคนนะครับ อ่า โอเค ทางนู้นก็เป็นหนึ่งศูนย์ที่กำลังมานะฮะ
นำขึ้นตัวเป็นที่เรียบร้อยครับ
อ่า ลงมาห้าคนนะฮะ โอเค นี่ก็เป็นรถเร็วเที่ยวแรกของวันที่จอดชุมแสงนะครับ แต่วันนี้เสียเวลามาเยอะมาก นะครับ เสียเวลามาเยอะมากเลยครับวันนี้ นะฮะสำหรับขบวนหนึ่งศูนย์เจ็ด นะฮะ โอเค หนึ่งศูนย์ก็กำลังมานะฮะนะ หนึ่งศูนย์เจ็ดนะฮะพอออกชุมแสงไปเนี่ยคือเอาง่ายๆนะว่าตอนเนี้ย หนึ่งสามอ่ะไปลีกหนึ่งศูนย์ที่วังกลางมาใช่ไหมและหนึ่งศูนย์เจ็ดก็จี้กันอะ จี้กันไปจี้กันมานะครับก่อนหน้านี้ นะครับไม่ได้แซงกันนะจี้กันไปจี้กันมานะครับบางทีหนึ่งศูนย์เจ็ดต้องจอดรอ นะครับ จอดรอให้หนึ่งสามอ่ะอย่างสมมติว่าอ่ะ หนึ่งสามเพิ่งออกจากวังกลางไปเพราะว่าไปลีกหนึ่งศูนย์มาใช่ไหมแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ แล้วบังเอิญหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยตามมาทันพอดี นะฮะโอเคเขาเป็นพี่น้องกันรีบข้ามเลยฮะรีบข้ามเลย โอเค รีบข้ามเลยนะฮะรถจะมาแล้วฮะ ข้ามเลยพี่ข้ามเลย โอเค อย่างที่บอกนะครับว่า หนึ่งสามเนี่ยเสียเวลามาเยอะจริง นะฮะเสียเวลามาเยอะจริงนะฮะ และหนึ่งศูนย์เจ็ดเนี่ยจี้ไปจี้มานะครับบางทีต้องจอดรอทางด้วยซ้ำ นะฮะ โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองเก้านาทีนะฮะโอ้ บางวันลงมาถึงตีสองกว่าท่านผู้ชม นะฮะ นี่แหละฮะปรากฏการณ์รถกลางคืน วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะฮะไม่ใช่วันพฤหัส วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่สิบมีนาคมนะฮะอีกประมาณสามสิบสองวันที่เราจะเดินทางกัน นะฮะ ถ่ายสองขบวนนี้เสร็จก็เหลือขบวนเดียวคือรถด่วนห้าหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เชียงใหม่ จะมาปิดท้ายกันนะฮะ วันนี้ถือว่าพิเศษนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเฮ้ยขบวนนั้นมันมาตอนไหนอะไรเงี้ยผมจัดให้เลย
เดี๋ยวรถไฟยังขวางอยู่
อย่าเพิ่งข้ามฮะรถจะมาครับ โอเคมาแล้วฮะหนึ่งศูนย์เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสง ด่วนพิเศษฮะตามเวลา นะครับ คิว เอส วาย หมายเลขอะไรฮะ นะ รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีนครสวรรค์ลพบุรีอยุธยารังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ นี่คือขบวนหนึ่งศูนย์นะครับ มาตามเวลาฮะไม่เสียเวลา นะครับ
อ๋อจะข้ามทางเขาบอกให้ข้ามทางทางโน้น ลงลงมา
อย่าเพิ่งข้ามนะฮะรถมา
รอคนมา
โอเคมาแล้วฮะเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวนหนึ่งศูนย์เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ โอ้ยกะอันนี้เป็นเที่ยวแรกของวันนะฮะที่จอดชุมแสง ฮะ
ทางโน้นมีอะไร
จี เอส วาย หมายเลขอะไรฮะ เฮ้ยหนูอย่าเพิ่งข้ามแมวนะฮะแมว โอเค ตีสองสิบนาทีฮะ เราเหลืออีกขบวนเดียวคือด่วนห้าหนึ่งเราจะมาปิดท้ายกัน โอเค หนึ่งศูนย์มาแล้วฮะ ซึ่ง ขบวนหนึ่งศูนย์เนี่ยจะเป็นเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสงนะฮะตามหลังหนึ่งสี่ไป โอเค หมายเลขอะไรฮะ คิว เอส วาย อ่า รับห่วงนะฮะรับห่วงทางสะดวกอีกตามเคย เฮ้อ ไหลมาช้าๆนะฮะ ใครอยากดูหัวจักรรุ่นใหม่ดูเลยนะฮะ คิว เอส วาย นะครับเป็นหัวจักรน้องใหม่ของเรา นะฮะหมายเลขอะไรฮะวันนี้สำหรับขบวนหนึ่งศูนย์ ห้าสองศูนย์หนึ่งรุ่นแรกของรุ่นฮะอ่า พี เอส วาย ห้าสองศูนย์หนึ่งรุ่นแรกของรุ่นฮะ นี่คือหัวจักรน้องใหม่นะฮะรุ่นแรกเลย ใหญ่มาก เห็นไหม เห็นไหมฮะเกือบเท่าหลังคานะครับอ่า ห้าสองศูนย์หนึ่งฮะรุ่นแรกของรุ่น QSY นะฮะ เชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์ ตรงที่มีจอเล็กๆอ่ะเขาจะเป็นการบอกนะฮะว่าคันที่เท่าไหร่นะครับ คันที่เท่าไหร่ขบวนที่เท่าไหร่นะฮะ ต้นทางคือเชียงใหม่กรุงเทพอภิวัฒน์อ่า อยากนั่งอยู่เหมือนกันนะครับมีตู้เสบียงแล้วด้วยนะนะครับ มีโอกาสสัญญาแน่นอนจะพานั่งให้ดู นะครับ นี่ก็เป็นรถขวัญใจ อีก ขบวนหนึ่งของสายเหนือนะฮะ อันนั้นเป็นตู้เสบียงนะครับนะจะเปิดตอนประมาณตีสี่กว่าๆนะครับนะ โอเค
โปรดทราบขณะเตรียมรถ
ตามเวลาฮะสำหรับขบวนหนึ่งศูนย์เที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายที่ผ่านชุมแสงฮะ
สถานีสองและเราเตรียมรถ จากส่งผู้โดยสารจากสถานีสังคมโชคปฏิวัติไปสถานีเตือนใจ
อ่า
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะคิวรถส่งผู้โดยสาร
ปิดท้ายด้วยตู้ของพนักงาน
สถานีบางบุญนาคสะพานหิน
โอเค
พิจิตรสถานีต่อไปตามลำดับครับ
การมาเจอกันนะฮะระหว่างเที่ยวแรกกับเที่ยวล่องเที่ยวสุดท้ายนะครับ โอเค หนึ่งศูนย์เจ็ดหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วนะฮะรถจะไปจอดทิ้งที่สถานีบางมุนาคตะพานหินพิจิตรพิษณุโลกหนองตมพิชัยท่าสักอุตรดิตถ์ศิลาอาสน์และไปสิ้นสุดที่เดชชัยนะฮะ อ่า โอเค การมาเจอกันนะฮะของเที่ยวแรกข้ามเลยครับข้ามเลยครับ การมาเจอกันนะครับระหว่างเที่ยวแรกกับเที่ยวสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายโอเคเหลือขบวนเดียวด่วนห้าหนึ่งบาย